กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยครั้งหนึ่งนะครับผมก็ วันนี้กลับมาอยู่กับเกม เรียกข้าว่าท่านอ๋องเหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้นะเพื่อนๆผมจะพามารวบรวมนะครับเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนของ ดันเจี้ยนนะครับผมแล้วก็การแลกเปลี่ยนในพระราชสำนักของเรานะครับว่าควรจะแลกเปลี่ยนอะไรนะครับถึงจะคุ้มค่าที่สุดนะครับในความเห็นส่วนตัวนะครับผมซึ่งเพื่อนๆสามารถเอาไปปรับแปลงกันใช้ได้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆผมงงนะครับตอนนี้กิจกรรมไล่กวางผมนะครับไม่ได้รับบัตรนะครับผม แต่ว่าในเพื่อนๆในสำนักผมนะครับนี่ส่ง ส่งนะครับอยู่ส่ง อยู่ส่งนะครับนี่ <laughs> ได้รับกันหมดเลยนะครับเนี่ยครับรายชื่อผมก็ติดอันดับด้วยนะเพื่อนๆเนี่ยอยู่อันดับที่เจ็ดสิบสองนะครับรับความเสียหายไปแล้วยี่สิบเจ็ดหมายความว่าผมโดนโจมตีได้นะเพื่อนๆแต่ว่าผมลืมรับบัตรมาเล่น นะครับดังนั้นก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับว่า ถ้าเกิดกิจกรรมจบแล้วเพื่อนๆอย่าลืมไปรับของไอเทม ต่างๆด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเพื่อนๆลืมรับ บัตรข้ามเซิร์ฟ ศึกชิงสุสานนะครับเพื่อนๆก็จะไม่มีโอกาสได้เล่นนะครับสำหรับครั้งนี้เป็นกิจกรรมไล่กวางนะครับสามารถโดนตีได้นะเพื่อนๆอย่างในภาพนะครับเห็นเลยนะครับว่าโดนโจมตีมานะครับแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ไปตีคนอื่น เลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวมาเข้าประเด็นกันก่อนเลยนะครับสำหรับดันเจี้ยนของเรานะครับจริงๆผมเคยทำคลิปแยกย่อยแต่ละอันไว้แล้วนะครับแต่ตอนนี้ผมจะพยายามรีรันเพื่อที่จะทำสรุปให้ อีกทีหนึ่งนะครับจะได้ดูกระชับขึ้นนะครับสำหรับแกลด้านนะเพื่อนๆของที่ควรจะแลกเปลี่ยนนะครับในต้นเกมนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นชุดต่างๆชุดสีเขียวนะครับ แต่ถ้าเกิดยกตัวอย่างเช่นมาในเลทเกมแล้วนะครับเพื่อนๆจะมีแต้ม อย่างตอนนี้นะบอกก่อนว่าผมเล่นมาแล้วเกือบเจ็ดร้อยวันนะเพื่อนๆเกือบสองปีเยอะอยู่นะเนี่ยดังนั้นแต้มของเพื่อนๆเนี่ยถ้าเพื่อนๆตีแกวทุกวันตอนเที่ยงแล้วก็ อ่ะบุกมองโกทุกวันตอนเที่ยงแล้วก็ตีแกวทุกวันตอนสองทุ่มเพื่อนๆจะมีแต้มเหลือเฟือแน่นอน นะครับเพื่อนๆก็อัดชุดท่านขุนไปเลย นะครับผมแนะนำให้อัดเกลี่ยกันนะครับเพราะว่าแต้มเพื่อนๆเนี่ยจะโดนใช้แพงขึ้นเรื่อยๆส่วนตัวผมอะครับ ชุดสีเขียวผมจะอัดยับเลยนะสักเหลือห้าเนี่ยเพื่อนๆนะครับอ่ะถ้าสี่ไปแล้วก็ให้สี่เท่ากันแล้วก็ลูกกรอนกับยาเนี่ยครับผมก็จะมีแซมแซมไปบ้างนิดหน่อย เหลือสักอย่างละสิบ นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของผมนะครับเนี่ยครับดังนั้นครั้งหนึ่งเพื่อนๆก็ใช้แต้มไม่มากเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆลองคำนวณดูนะครับว่าถ้าเพื่อนๆตีมองโกแล้วก็ตี สองทุ่มทุกวันเพื่อนๆจะได้แต้มประมาณเท่าไหร่เพื่อนๆจะได้เลือกในการใช้ให้ถูกต้องนะครับถ้าเพื่อนๆยังแต้มไม่มากพอนะครับแนะนำให้แลกแต่ชุดสีเขียว นะครับโดยการเฉลี่ยนะครับหลังๆใช้เยอะนะเพื่อนๆบอกไว้อย่างนี้นะครับอ่า สำหรับต่อมานะครับเป็นการ แลกเปลี่ยนในพระราชสำนักนะเพื่อนๆนี่แลกเปลี่ยนนะครับ สิ่งที่ควรจะแลกเลยนะครับคือ ห่อ อี เอ็กซ์ พี ตำรานะเพื่อนๆแลกจนหมด แน่นอนนะครับแล้วก็แพ็คค่าผลงานนะครับต้องแลกจนหมด นะครับต่อมา สำหรับยันพยัคฆ์หนึ่ง สอง สามนะครับก็เลือกแลกได้ตามอัธยาศัย นะครับเนี่ยเพื่อนๆแล้ว ต่อมาเพื่อนๆ ไอยันพยัคฆ์เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องแลกทุกวันนะครับแลกเฉพาะ ในเวลาที่เพื่อนๆยันพยัคฆ์หมดส่วนตัวอย่างที่ผมเคยคำนวณในคลิปยันพยัคฆ์นะครับแนะนำให้แลกยันพยัคฆ์สาม สองนะครับเพราะว่าในการใช้ยันพยัคฆ์สองกับสามนะครับกับค่าอุทิศที่เราเสียไปนะเพื่อนๆยันพยัคฆ์สอง สามจะได้ค่าที่มันเยอะกว่านะครับในศาลาในนะเพื่อนๆ ตรงนี้ผมก็เคยทำคลิปทดสอบไว้เช่นเดียวกัน นะครับต่อมาแล้วเรื่องชุดล่ะเพื่อนๆ ชุดเขียวชุดฟ้าชุดม่วงล่ะครับ สำหรับตรงเนี้ยนะครับแนะนำให้แลกเป็นชุดท่านพระอย่างเดียวนะครับเพราะว่ามันคุ้มค่ากับค่าอุทิศมากกว่ากันนะครับเช่นเดิมผมเคยทำคลิปทดลองไว้แล้วนะครับแต่ครั้งนี้จะมาสรุปสั้นๆเลยนะครับถ้าเกิดอุทิศเหลือเยอะๆนะครับส่วนตัวผมนะผมจะแลกชุดท่านพระไว้จนเต็มนะครับส่วนชุดอื่นผมจะไม่แลกอะไรเลย นะครับรอไว้แลกชุดท่านพระในวันถัดไปจะคุ้มเสียกว่า ง่ายๆเลยเดี๋ยวมาดูกันนะครับยกตัวอย่างเช่นชุดสีเขียวไปชุดสีฟ้านะเพื่อนๆชุดสีฟ้าต้องใช้ชุดสีเขียวสามอันด้วยกัน แต่ชุดสีเขียวใช้หนึ่งร้อยอุทิศถ้าเกิดเพื่อนๆเอาชุดสีเขียวสามอันก็คือใช้สามร้อยอุทิศ เพื่อเรียกแลกเปลี่ยนเป็นชุดสีฟ้าแต่ชุดสีฟ้าเพื่อนๆจะจ่ายเพียงแค่สองร้อยเก้าสิบอุทิศเท่านั้น ดังนั้นสรุปเลยนะครับว่าชุดสีม่วงไปเลยนะครับสุดจริงคุ้มไปเลยแลกอันเดียวพอนะครับชุดอื่นไม่ต้องไปแลกเลยนะเพื่อนๆ ค่อยเก็บไว้วันถัดไปค่อยแลกชุดสีม่วงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับทราบซึ่ง มั่นใจอยู่แล้วแหละว่าเพื่อนๆนั้นน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ บางส่วนนะเพื่อนๆ แต่ว่าบางคนไม่ได้มาสนใจมากนักนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ ในการคุ้มค่าอุทิศต่างๆ หรือคุ้มค่าการแลกเปลี่ยนต่างๆ ไม่มากก็น้อยนะครับ อ่า ผมแถมอีกนิดนึงเพื่อนๆ สำหรับงานเลี้ยงดีกว่าแลกเปลี่ยนอย่างไร ส่วนตัวผมนะครับ ถ้าเกิดมีมหา อี เอ็กซ์ พี ตำราขึ้นมาเลยนะ ผมจะชอบนะ ผมจะแลกจนหมด แล้วก็ค่าผลงานสังเกตดูดีๆนะ ผมจะเน้นที่ค่าผลงานนะครับ จริงๆค่าผลงานเนี่ยมันใช้แค่หนึ่งร้อยแต้มนะ ถ้าผมจำไม่ผิดในค่าตั้งต้น ผมก็เลยอัดรัวๆนะครับ เพราะว่าค่าผลงานเนี่ย ผมมองว่า late game เนี่ยครับ มันจำเป็นต่อให้มันใช้แต้มเยอะก็จริงนะครับ หลักๆผมจะแลกค่าผลงาน แล้วก็ผลไม้ยุทธใหญ่ยุทธเล็ก แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ตำรา มหา อี เอ็กซ์ พี ตำรา ประมาณนี้นะครับ ส่วนอันอื่น ยาล่าเริงเนี่ยอ่ะผมแถมไว้หน่อยก็ได้ แต่ว่าผมจะไม่อัดเยอะนะครับ จริงๆอ่ะแต่ก่อนผมมองว่ามันจำเป็นนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็จำเป็นแหละนะครับ แต่ว่าสำหรับสายเติมจัดๆเลยนะเพื่อนๆถึงจะคุ้มนะครับ เพราะว่าในการปั้นลูก หนึ่งเลยการปั้นลูกของเราในคลิปบารมีโดยลูก ผมเคยแยกย่อยไว้นะครับ ก็ย้อนกลับไปดูกันได้นะ มันต้องใช้ตำลึงถึง หนึ่งพัน ตำลึง เหมาะกับสายเติมจริงๆนะเพื่อนๆถึงจะจัดจ้านในย่านนี้เลยนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆนะครับ ก็อย่างไรก็ตามนะครับ ฝากกดกระดิ่งกดติดตามไว้หน่อยนะเพื่อนๆ อ่าสำหรับวันนี้ก็ขอให้เล่นเกมให้สนุกนะครับ ขอบคุณนะครับ